ครับสวัสดีครับนะมา ต่อในหัวข้อต่อไปเลยนะครับ ซึ่งหัวข้อต่อไปนี้จะเป็นหัวข้อของนะครับการ การตกแต่งนะครับ หรือการ insert ตารางนะครับ ลงในเว็บเพจนะครับ คือทำไมถึงต้อง insert ตารางลงบนเว็บเพจนะครับ ในการ insert ตารางลงบนเว็บเพจเนี่ย มันมีประโยชน์ก็คือมันสามารถที่จะทำให้ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อย่างเช่น เนี่ยผมจะใช้หน้าของ MyWeb เนี่ยเป็น ปกติแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่เรียบร้อย มันดูแล้วมันยังไงยังไงไม่รู้ใช่ไหมครับ คือหลักการคือเราจะ insert ตารางกันนะครับ ก็คือนำเข้าตารางนะครับ วิธีการก็คือถ้าเกิดว่า cursor มันเป็นแบบนี้เนี่ยเราต้องการให้มันลงมาข้างล่างเนี่ย สมมุติผมพิมพ์อย่างเงี้ยแล้วผมอยากให้มันลงมาข้างล่างเนี่ย ผมก็ต้อง enter ใช่ไหมครับ ปกติแล้วเราจะ enter enter แล้วพิมพ์ enter แล้วพิมพ์ enter แล้วพิมพ์ จะเห็นได้ว่าความห่างค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อเรารันแล้วเนี่ย คอยดูเรามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับบรรทัดการห่างห่างมากนะครับ ห่างมาก เพราะฉะนั้นนะครับ ผมมีวิธีหนึ่งที่ถ้าสามารถให้มันเป็นปกติได้นะครับ คือการไปที่นะครับ toolbar แล้วไปที่ text นะครับ แล้วเลือก บี อาร์ คำสั่ง บี อาร์ เนี่ยเป็นคำสั่งที่ใช้ในการเว้นบรรทัดนะครับปุ๊บมันก็จะเว้นบรรทัดให้เรา เลือก บี อาร์ เห็นไหมครับ มันเว้นบรรทัดให้แล้ว ต่อไปอีกปุ๊บมันก็เว้นบรรทัดเนี่ยติดกันเลยเป็นปกติธรรมดาแล้วนะ อ่ะผมจะขอแทรกของ บี อาร์ ตรงนี้นะครับ ก็คือการเว้นบรรทัด อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไป เราจะมาเข้าสู่การ insert ตารางกันเลยนะครับ วิธีการ insert ตารางเนี่ย เราอยากให้ตารางลงตรงไหน เราก็ ให้ cursor กระพริบตรงนั้น อย่างเช่นให้ลงตรงนี้ หรือให้ลงตรงนี้ก็ให้ cursor กระพริบข้างล่างเห็นไหมครับ cursor กำลังกระพริบอยู่ จากนั้น การ insert ตารางมี สอง วิธีนะครับ insert นะครับ แล้วก็ table เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะบอกว่า คุณต้องการ row คือแถว นะ คอลัมน์คือสดมนะครับ เราต้องการคอลัมน์เท่าไหร่ row เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ ต้องการความกว้างเท่าไหร่ ต้องการพิกเซลไหม เปอร์เซ็นต์ไหม หรือว่าเนี่ยตรงนี้ก็คือความหนานะครับ ความหนาว่าเอาหนาเท่าไหร่ ตรงนี้ก็หนาเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองปรับดู สมมุติผมต้องการแค่ สองแถว แล้วก็สองสดมนะครับ ต้องการความกว้างประมาณหกร้อย นะครับ ความหนาของขอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ปรับเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามภาพปรับเป็นหนึ่งนะครับ กดโอเค ผมจะได้ตารางมาเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่พอใจบอกว่าเราต้องการอีกหนึ่งตารางเพิ่ม เราก็มีวิธีนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปนะครับ นี่คือวิธีแรกในการแทรกตารางนะครับ วิธีต่อไปนะครับ ก็คือเข้าไปที่ Common นะครับ เลือกตรงภาพตารางนี้เลย มันแสดง Table ให้เรานะครับ กดปุ๊บมันก็ขึ้นมาเหมือนกันครับ จากนั้นเราก็กดโอเค ก็ได้เหมือนกัน นี่คือการแทรกตารางวิธีที่สองนะครับ วิธีต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราจะจัดการตารางเนี่ย เราจะทำยังไง ผมต้องการเอาข้อมูลลงในตารางทำไง เอาอันนี้ลงมาในนี้ทำไง วิธีการไม่ยากนะครับ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกค้างไว้เห็นไหมครับ เป็นรูปนี้เราลากลงมา ลากลงมา มันก็จะมาอยู่ในตารางแรกเห็นไหมครับ ถ้าต้องการเอารูปนี้ลงมาอีกนะ เราก็ให้มันมาอยู่ที่ตารางที่สองเห็นไหมครับ หากรูปมันใหญ่เกิน เราก็ย่อนะครับ ย่อให้มันสวยงามนะครับ ย่อให้มันสวยงามเราสามารถที่จะให้มันชิดกันได้นะครับ ลากให้ชิดกันได้ ลากตารางมาแปะแบบนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะโอเค เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเมื่อนี่นี่คือแทรกตารางแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์นะครับ เราพิมพ์ เอาเราพิมพ์ เอาเราบอกว่าชื่ออ่ะ ประวัติ เอาเราบอกว่าประวัติ ประวัติครับ ประวัติเอาลืมเปลี่ยนภาษา ประวัติ อ่า ลืม บี อาร์ ใช่ไหมครับ ปึ๊บ เนี่ย นายจำนงนะครับ นายจำนง อ่า นิคงรัมย์นะครับ ปึ๊บ นี่ อ่ะถ้าทำไมอยากให้มันขึ้น เอา cursor ไปกระพริบแล้วกดลบลบแล้วทำไมมันไม่ขึ้นอาจารย์นะครับ วิธีการตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันขึ้นหรือลงเนี่ย ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะขอสอนในบทต่อไปนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนขนาดตัวอักษรต่างๆ แต่ตรงนี้จะขอบอกเรื่องการปรับตำแหน่งของของตารางนะครับ เช่น ตอนนี้มันกำลังแสดงอยู่ตรงกลาง middle นะครับ สมมุติผมก็เหมือนกันนะครับ ผม copy ได้นะฮะ copy ได้ เอามาวางไว้เนี่ย เหมือนกันนะ ผมอยากให้มันชิดข้างบนเนี่ยทำไง บอกว่าก็พิมพ์ข้างบนเดี๋ยวมันพิมพ์ไม่ได้ คลิกแล้ว cursor มันตรงเนี้ย อ่า ง่ายๆครับ คุณคลิกเลย คลิกตรงหน้า หน้า หน้าตรงนั้นในช่อง ใน ในตารางที่คุณต้องการ ช่องที่คุณต้องการ จากนั้นมาเลือกนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Wolf นะครับ เปลี่ยนให้มันเป็น top เห็นไหมครับ มันก็ขึ้น เห็นไหมครับ นะ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่าเราคุมทับเลยนะครับคุมทับ เสร็จกด top ปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับมันก็ไปอยู่ข้างบนแล้ว ถ้าเราอยากให้มันอยู่ตรงกลาง เราก็ set middle นะก็คืออยู่ตรงกลางอยากให้มันอยู่ข้างล่างก็ bottom นะ อยากให้มันตรงไหนชิดซ้ายอ่า อยากให้มันอยู่ตรงกลางนะ อยากให้มัน ชิดขวาก็ทำได้หมดนะ นี่คือการปรับตารางนะครับ top บนสุดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่นี่คือการ insert ตารางถ้าเกิดว่าบอกว่าผมผมอยากได้ตารางในนี้อีกครับผมอยากได้ตารางในนี้อีกเช่นเอ้าผมอยากได้ตารางในนี้อีกสัก สามแถว สองสดมทำไงครับเราก็ใส่ตารางในนี้เลยครับ insert ลงไป ต้องการเท่าไหร่นะเมื่อกี้สามแถว สองสดมกดโอเคมันก็อยู่ในนี้เห็นไหมเข้าไปอยู่ในนี้เลยปึ๊บนะครับเห็นไหมครับเนี่ยอยู่ในนี้เลย อ่าเราลองเอามา อ่าประวัติประวัติอยู่ข้างบนแล้วนี้ก็เป็นเป็น นายอะไรประมาณนี้ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าบ้านเลขที่อ่า เบอร์โทรอะไรประมาณนี้ อ้าวครูปองบอกว่า ครูครับทำไมผมต้องการที่จะลบตรงนี้ทิ้งอะทำไง วิธีการลบเราชี้ถ้าเราอยากลบสามแถวนี้ออก เราคลิกลูกศรกระพริบข้างบนกดหนึ่งครั้งคลิกหนึ่งครั้ง คลิกขวา เลือก delete column เห็นไหมครับหาย หายเลยนะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะขยายคอลัมน์ได้ ขยายคอลัมน์ได้แล้วแต่เราแล้วแต่ความต้องการ แล้วแต่เราจัดรูปแบบเห็นไหมครับ แล้วเราก็ลองรันดูปุ๊บนะครับมันสวยไหมแบบนี้ ไม่สวย อาจารย์ครับไม่อยากให้มันมีตารางแบบนี้ได้ไหมได้ นะครับไม่อยากให้มันมีเส้นขอบ เราก็มาปรับ ไม่อยากให้มีเส้นขอบตอนตอนนี้เราในตารางของเราประกอบไปด้วยสองตารางนะครับก็คือตารางคลุมใหญ่กับตารางเล็กอีกสามอีกหนึ่งนะครับนี่คือ พูดง่ายว่ามีสองตารางนะครับอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่านักศึกษาอยากปรับให้มันเป็นไม่มีเส้นนักศึกษาก็คลิกจากนั้นเลือกเป็นศูนย์นะครับเห็นไหมครับ เส้นประตรงนี้แสดงว่าไม่มีเส้นเราลองรันดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับจะไม่มีเส้นขอบ นะครับ บอกว่าผมผมอยากปรับทั้งหมดปรับทั้งหมดคุณก็ เลือกศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ย คุณก็รันอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ ก็ไม่มีตารางมากวนใจคุณแล้ว เห็นไหมครับ เขาบอกว่าอาจารย์ผมอยากได้ เป็นสีครับ เป็นสี สีตาราง อ่ะ เราก็คลิก อยากได้ตัวไหนเราก็คลิกตัวนั้น เลือกไปดิ อ่ะ สี สีฟ้า แต่ในการเขียนสีลงตารางเนี่ย เราควรที่จะต้องระบุ border ให้มันเท่ากับหนึ่ง ก็คือให้มีความหนาเป็นหนึ่ง มันถึงจะมองเห็น ถ้าเป็นศูนย์มันมองไม่เห็นนะครับ อ่ะ เราก็คลิกขึ้นไป
เราไปกินข้าวเถอะ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อืม โอเคนะครับ ขอจบการ insert ตารางเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
บ้าไปแล้ว